ทุกคนว่าลำบากใช่ไหมครับ ต้องนี่เลย DEWALT แรงไม่งอสายไฟ แค่เสียบแบตก็ใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเจาะปูน เจาะไม้ ขันสกรู หรือเจาะเหล็กก็ทำได้อย่างง่ายดาย แม้ทำงานในที่มืดก็มองเห็นได้อย่างชัดเจน DEWALT เครื่องมือที่จะทำให้คุณไม่ง้อสายไฟอีกต่อไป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  ไม่ง้อสายไฟแต่ง้อเมียนะจ๊ะ